เจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดี แล้วคนก็ชอบมากเลยนะไอตอนที่แบบว่าพูดแบบเจอกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไร
อืม ก็บางทีไม่
เสียงมันเป็นเอกลักษณ์หรืออย่างไร
บางทีไม่ได้พูดอ่ะ
บางทีไม่ได้พูดเขาก็จะถามว่าลืมพูดหรือเปล่านะก็ลืมจริงๆอะ
ใช่อ่ะดูเลขไมล์
เพื่อนๆวันนี้มากับ Ducati อะไร Monster
796
796 ตัว S2R ด้วยเปล่า
อืม
สีดำอุ้ยนานๆทีจะเห็นนะสีดำปกติสีแดงอะเกลื่อนเพื่อนๆ
ใช่
นี่สีดำนะโครงแดง สวยๆแบบนี้เลย มากับอะไรบ้างนี่ เอาท่อเลย
อ่ะ
ท่อ S S K S C
SC Project ก็คู่
คู่ สวยนะ
อืม
เออ อะไรอีก เฮ้ย มีอะไรอ่ะ
ปั๊มปั๊ม ปั๊มหน้า
ปั๊ม Brembo เหรอ
เบมโบ
มันไม่ได้ให้มากับโรงงานปะ
ดิส มีดิสคู่ด้วย
ติดคู่ หนูหาอะไรไม่เจอเลยตอนเนี้ย
อืมงงไปหมด
หาไม่เจอแล้ว มีอะไร
มี ให้เพื่อนๆดูเอา
แล้วชิวก็มาเดิมๆอยู่แล้ว แล้วมีอะไรอ่ะ คันนี้ปี 2015นะแล้วก็ไม่เท่าไหร่เกียร์ที่ดูอ่ะ
27,000
27,000
มาความเท่ไง
อ่ะ ก็มากับความแบบว่าที่แบบไม่เหมือนใครนะเพราะว่า
อืม
Ducati มันต้องสีแดง แต่นี่เป็นสีดำเพื่อนๆเออ
ใช่ ดูดิความเดียวข้างหลังเนี่ย
ไหน
โอ้เนี่ย
ความเดี่ยวคืออะไรหนูไม่เข้าใจอ่ะ
คือตัวแบบว่าจับล้อแบบข้างเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อ เนี่ยเหรอ อันเนี้ยเหรอ
อ่ารถทั่วไปเขาจะมีสองข้างอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วมันก็คือ
มันจะเท่
แบบว่าจะเป็นขาตั้งที่แบบ
อืม
ใช่ปะที่แบบที่มันมีไอ้จงอยออกมาอันเดียวอะใช่ปะ
ใช่
อ่ะ คันนี้นะราคา 129,000 บาท ใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาหาแป้งได้ที่เบอร์ 090-2958183 หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ